สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขูสุขคนจ้าตอนนี้ก็อยู่กับแม่ยายจอยเนาะจ้าเนาะแม่ยายจอยพามากินตำส้มบักฮุงอยู่ทรงหน้าพี่น้องออกมาเบิ่งไฮเบิ่งหน้าพี่น้องนี่ข้างหลังแม่ยายจอยนี่เขาว่านเขาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยอากาศดีดีบ้านเฮามากินตำส้มพี่น้องซื้อตำบักฮุงมากินน้ำมาได้จ้าด้วยแซ่บๆน้ำกันเด้อเจ้านี่เขาขายมาโดนโดนละพี่น้องในตลาดเขาขายดีดีตำแซ่บนี่พี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าเด้ออืมกินส้มตำท่ามกลางธรรมชาติท่ามกลางทุ่งนาพี่น้องอืมแม่งมีหลายพี่น้องกับเม็ดกระถินพี่น้องตำสมกฮุงผมมีโต๊ะบ่ได้โต๊ะมาพี่น้องลูกทุ่งลูกทุ่งกูสาดนั่งกินอืมนี่หน้าเมจอยอยู่ข้างนี่จ้ะพี่น้องหน้าเมจอยแซ่บน้ำกันด้วยจ้ะเด้อทั้งแซ่บทั้งไหนบรรยากาศน้ำพี่น้องโดนๆได้มาเทื่อนึงก็ต้องซึมซับเอาให้มันเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะคือถอดแต่สมัยให้เป็นเด็กหน่อยพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนแต่กิจสมัยก่อนเขาเฮ็ดหน้าเขาบวานจังซี่เด้พี่น้องเขาดำเอาเขาสิหว่านแต่ต้นกล้าอย่างเดียวต้นกล้าใหญ่จักหน่อยก็สิถอนถอนมาก็เอามาดำเอาจ้ะพี่น้องแต่ว่าสมัยนี้เพิ่นก็บ่มีเวลาเนาะลูกหลานก็ไปเฮ็ดงานนะทำมาหากินในกรุงเทพเบิดเพิ่นก็เลยใส่ใส่วิธีหว่านเอาพี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องกินตำบักหุ่งกลางทุ่งนา <laughs> กินน้ำกันเด้อมาเด้อจ้าเด้อแมงวีมันหลายพี่น้องต้นต้นไม้ อยากกินน้ำบ่ มาเราเลือกความหลังแล้วพี่น้องแต่จะทำให้เป็นเล็กหน่อยเนาะ ยามฝนตกนี่อุ้ย เทิงกบเทิงเขียดเทิงปลาพี่น้อง หลายหลาย สมัยมันแห้งแล้งนะพี่น้องมันแล้งนะ แซ่บพี่น้องมือเลยบัน มือเลยบัน บักนาว เอาละจ้าพี่น้อง แม่จอยกับพามากินตำส้มบักหุ่งอยู่กลางทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิงสัมผัสบรรยากาศบ้านนอกเฮาบ้านนาเฮาทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะ คุณนาจ้ะ ถ่ายเพิ่นเบิ่งแน่ข้างหลัง ทุ่งนาเขาพากันหว่านข้าวบ่ล่ะพี่น้องงามงามแน่เพิ่นก็มีแต่เขียวๆพี่น้อง แต่กี้ต้นไม้หลายกว่านี้เด้อพี่น้องต้นไม้เขาเอิ้นว่าต้นกุงเนาะหลายหลายพี่น้องแต่กี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ตัดแหน่หยังแหน่ก็เลยเหลือหน่อยลงเนาะแต่ว่าก็หน่อยลงก็ยังหลายอยู่พี่น้อง ก็ยังความเป็นธรรมชาติคงความเป็นธรรมชาติไว้อยู่ จ้าสำหรับคลิปนี้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วแม่จอยก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่จอยเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวจังไดแม่จอยก็สิจบคลิปไปซ้ำนี่ล่ะจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า